โอเคทีนี้นะครับ เราก็มาเริ่มทำนะครับ ที่จะเพิ่มเราเห็นตามนี้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือใบลาที่เราจะทำนะครับ เรียกว่าเป็นฟอร์มอัตโนมัติแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้เขากรอกตามหัวข้อนี้นะครับ ตามหัวข้อที่เราตั้งไว้นะครับเขาจะได้ไม่กรอกเกินนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเราก็มาที่ฟอร์มนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์มที่ทำคร่าวๆไว้นะครับ ตัวนี้คือฟอร์มที่เขาใช้งานจริง ๆนะครับ ใช้งานจริง ๆ ใช้ฟอร์มนี้คือใช้เขียนเอา ถ้าจะพิมพ์เอาก็พิมพ์ตามนี้ แต่เราจะให้เขากรอกตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเรามาที่ developer ครับ developer ตัวแรกที่เราจะให้ใส่ก็คือวันที่นะครับ วันที่นะครับ ตัววันที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ให้เขากรอกนะครับ เป็น drop down list ลงมาก่อน มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ drop down list เป็น combo box ตัวหนึ่งนะครับ ก็มาคลิกนะครับในช่อง developer นะครับ แล้วก็มาที่ combo box นะครับ combo box เนี่ยนะครับ ในนี้ก็จะมีชุด item ทีนี้ item เรายังไม่ได้ใส่นะครับ เราก็มาใส่ตรงที่ property นะครับ ในส่วนของ combo box เนี่ยเราจะใส่ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ก็คือมีวันนะครับ มีวันตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเดือนนะครับ แล้วก็มาใส่เป็น combo box แล้วก็มีพศนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็ combo box นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้วัตถุไหน ผมเรียกตัวนี้ว่าเป็น object นะครับ เป็นวัตถุนะครับ เราจะใช้วัตถุไหนให้เรามาเลือกที่วัตถุนั้นแล้วเรามาเลือกที่ property ครับ property ตัวนี้เป็นเราก็เขียนชื่อ property ว่าเป็นวันที่นะครับ ทีนี้ตัวที่มันอยู่ข้างในจะเป็นอะไรให้เรามาติ๊กที่ข้างล่างครับ เรียกว่า choose an item นะครับ วันที่มีวันที่อะไรบ้าง มีวันที่อะไรบ้าง มีวันที่หนึ่ง <laughs> ไม่เล่นด้วยกับผมเลยอะวันที่สองวันที่สามวันที่ เราใส่ถึงเท่าไหร่31นะครับห้าหกเจ็ดแปด เอา10พอนะครับ ถึงวันที่10พอนะครับโอเค skip เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตอบโอเคไปนะ อันนี้ combo box ของวันที่นะครับ ของวันที่นะ โอเคไป ของเดือนแล้วครับ ก็มาคลิก property แล้วตรงนี้บอกว่าเดือนนะครับ เดือนมีเดือนอะไรบ้าง มกราคม มีอะไรครับ กุมภาพันธ์
ตัวไหนนะคะอาจารย์ค่ะ
กด add ครับ กด ตัวไหนนะ property ครับ property เดี๋ยวโอเคเอาไปก่อนก็ได้ เห็นไหมครับ ตอนเดือนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเลือกอันไหนเป็นวันหรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยครับ มาคลิก property ข้างบนนะครับ property เสร็จปุ๊บก็ add เดือนอะไรครับ เดือนที่3มีนา โอเค ผมทำให้ถึงมีนานะ อันนี้เคลียร์ไหมครับ เดือนเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีพศนะครับ ปีพศ ก็เอาปีนี้นะครับ มากด property นะครับ แล้วก็ add เดี๋ยวใส่ชื่อก่อน ปีนะครับ แล้วก็ add เข้ามาใหม่ เดือนปีนี้ปี25เท่าไหร่ครับ66นะครับ add ไว้อีกสักปีหนึ่งอะ2567นะครับ ตอบโอเคไป โอเคนะครับ อันนี้วันเดือนปีนะครับ วันเดือนปีจำได้ไหม วันเดือนปี ตัวนี้ที่เอามาเป็น combo box นะครับ มาเอาเมาส์มาชี้ดูได้นะครับ combo box content control นะครับ ส่วนเรื่องเรียนข้าพเจ้าพวกนี้เป็นตัวอักษรนะครับ ให้เรานะครับ มาทำพื้นที่ไว้ให้มันนะครับ จากนั้นมาคลิกที่ตัว AA เห็นไหมครับ Plain Text Control นะครับ Plain Text Content Control ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นหนังสือจะเป็นตัวนี้ก็คลิกนะครับ ตัวนี้จะกรอกเข้าไปเฉยๆนะครับ จะกรอกเข้าไปเฉยๆนะครับทำพื้นที่ไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงอะไรครับ AA นะครับ Plain Text Content Control ข้าพเจ้าเป็นตัวหนังสือไหม เป็นนะครับ เป็นก็มาใส่ในตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ A ไว้นะครับ อันนี้ลบออกก็ได้นะ ถ้ามันเยอะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งมันก็ได้ครับ ตำแหน่งของผมเนี่ยจะเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยสายผู้สอนยาวไหม ยาวอยู่เนาะก็คลิกไว้นะครับ พวกนี้ก็มาตัดแต่งเอา เดี๋ยวเราสามารถแต่งได้ครับ แต่งข้อความได้ ใส่ไปก่อนเนาะ ขอลาป่วย ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เขามีให้อะไรครับ เขามีให้ติ๊กใช่ไหมครับเขามีให้ติ๊กนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะติ๊กหรือไม่ติ๊กนะครับสองอัน เราก็ขอลาป่วยกับขอลากิจเนี่ย เราก็เอาเป็นตัว checkbox ตัวนี้แล้วกัน เห็นไหมฮะ ตัว checkbox content control นะครับ คลิก checkbox นะครับทำพื้นที่ก่อนนะ มันอ๋อมันไม่ให้กรอกอะโอ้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 อันนี้เอาลงให้ดูผิดนะครับ เดี๋ยวคัดออก <laughs> เอาทำไมไม่ติ๊ก checkbox อ้าวไม่ให้ checkbox ที่ checkbox checkbox control เดี๋ยวผมขอ save ตัวนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะครับ เออ เออเมื่อกี้นี้ <laughs> เออแปลกดีเมื่อกี้นี้มันไม่ให้ใช้ checkbox ใช่ไหมครับ ผมก็เลยบอกว่าเออทำไมไม่ให้ใช้ checkbox มันบอก save ก่อนสินะ <laughs> เออ save ก่อนพอ save อันนี้ save เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันให้ใส่ checkbox เฉยเลยนะครับ ก็ใช้ help ได้นะครับขอลาป่วยเนาะเสร็จปุ๊บก็มาติ๊กตรง checkbox นะครับ ถ้าใครติ๊ก checkbox แล้วมันเป็นจืดๆอยู่แสดงว่าเรายังไม่ได้ save ไฟล์นะครับ เราก็ save ไฟล์ก่อนแค่นั้นเองนะครับ ก็ ติ๊กครับ ติ๊กลาป่วย เนื่องจากนี่จะเป็นตัวอักษรใช่ไหมครับ เป็นตัวอักษรพิมพ์ก็มาคลิกตัว AA นะครับ Plain Text Content Control นะครับ ลงมานะครับ วันนี้เกินไปก็ลบออกมานิดนึง เดี๋ยวค่อยแต่งให้มันสวยๆครับ ขอลากิจนะครับ ขอลาแล้วก็มีติ๊กกิจเนี่ยก็มาติ๊กเอานะครับ นะครับ ก็มาอันนี้เป็น AA นะครับ เนาะอันนี้มันว่างเป็นอันนั้นเลย เดี๋ยวดูดขึ้นมาก่อนกด เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบันทึกเป็นวิดีโอไว้ให้อยู่เดี๋ยวค่อยไปทำตามก็ได้นะครับ ไปรีดูก็ได้ตรงไหนนะครับอ่ะทีนี้ตั้งแต่วันที่นะครับ ตั้งแต่วันที่มาชิดตรงนี้เลยนะครับ วันที่ทีนี้วันที่เนี่ยถ้าจะให้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเป็นตัวนี้ครับเป็นเรียกว่าอะไรนะ date picker content control นะครับ date picker ตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ ทีนี้วันนี้ก็ถึงวันที่เท่าไหร่ เราก็มาใส่ด้วยนะครับ ถึงวันที่นะครับ ก็ตัวเดิมก็คือ date picker control นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เราก็เลือกมาเลย สมมุติว่ามันมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็มาเลือกวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เขียนถึงขนาดว่าเราจะต้องนับให้มันนับวันให้นะครับ เดี๋ยวมันจะอันนั้นของมันเอง เป็นกี่วันนะครับ ก็มาใส่เป็น AA เดี๋ยวเรานับเองก่อนตอนนี้นะครับคลิกเป็นกี่วันนะครับ ข้าพเจ้าได้ลานะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวคลิกอีกนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะ ลาป่วยกับลากิจตัวนี้เราใช้ checkbox ใช่ไหมครับ เราก็มาใช้ checkbox อีกนะครับ ลาป่วยนะครับ ใส่ checkbox ลาป่วย ส่วนของลาป่วยนะครับ แล้วก็หรือใส่ของลากิจนะครับ ครับลากิจครั้งสุดท้ายวันที่นี้ใส่เป็นอะไรดี คลิกเลือกวันนะครับ ก็เป็น picker นะครับ date picker control นะครับ ถึงวันที่ก็ date picker control อีกนะครับกำหนดมีเวลากี่วัน อันนี้เราใส่เป็นจำนวนวันใช่ไหมครับ ก็ใส่เป็น plain text นะครับ plain text ตัวนี้นะครับ ในระยะเวลาการลาจะติดต่อข้าพเจ้าได้ที่บ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ก็ใส่ตรงนี้เป็น plain text เหมือนกันนะครับโทรใส่เป็น plain text นะครับ plain text AA นะ นะครับ งานนี้จะมอบให้ใคร จะมอบให้ใครนะครับ ก็เป็นอาจารย์ด้วยกันนะครับ เป็นอาจารย์ด้วยกันนะครับ ผู้มอบอ้าวทำไมผู้รับมอบอยู่ไหน มอบให้ไม่เอาไม่ได้ครับ ต้องมีคนรับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนโอ้โห Ctrl C นะครับ ยกเลิกการทำนะครับ C ครับหนึ่งคุณอ่านคำว่าซูยังไงครับ Z U อย่างนี้เหรอ <laughs> คุณอย่าลืมนะวันนี้มีเอกภาษาอังกฤษมาอยู่ด้วยนะครับเอาภาษาไทยเหรอใช่ไหมคุณเรียกซูก็คือซูใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นตัว C ครับ อะไรนะฮะกัดฟันไว้สิครับ เรียกให้มันติดครับ บางทีผมเห็นคนประกาศข่าวเขาก็เรียกผิด แต่มันก็ไม่ควรที่จะให้มันผิด ถ้าเรารู้ว่ามันผิดอยู่แล้วนะครับ ถูกไหมฮะ คุณเรียกว่าซีบรานะครับ แต่คุณเรียกแซดบ้า มันเปลี่ยนมันแปลกอยู่นะ
ใช่มันเรียกแซดเรียกแซด
ขอแสดงความนับถือขอสักบรรทัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงชื่อนะครับโอเค ลงชื่อก็จะเป็น text นะครับ เป็น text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  นี่นะครับ ทีนี้เราผมซูม180เท่านะครับ มันก็เลยจะใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่ะทีนี้มาดูครับ ตอนที่เราลงไปแล้วเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เราลองมา design mode ก่อนตรงนี้ครับนะครับ design mode พอ design mode เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เห็นเลยครับว่าไอ้สิ่งที่เราวางจุดไว้เนี่ย มันวางจุดยังไงเห็นไหมครับ วันที่อย่างเงี้ยครับ วันที่มันก็กินเป็นตั้งหลายอะไรครับ หลายอันแล้วเราก็ลองยืดลงมานะครับ ลองแต่งดูนะครับ วันที่นะครับ ถ้ามันยาวไปนะครับ แล้วก็กำหนดให้มันสั้นลงอะไรประมาณนี้ สั้นลง วันเดือนปีนะครับ เรื่องนะครับเนาะข้าพเจ้าตำแหน่งนะครับ อันไหนที่ยาวไปก็ดึงเข้ามานะครับ ที่จริงเดือนปีพศเนี่ย มันน่าจะสั้นได้กว่านี้นะนะครับ น่าจะสั้นได้กว่านี้ แล้วก็ choose an item ลบหมดเลยได้ไหม รำคาญมันอะ เนี่ย นะครับ วันเดือนปีนิดเดียวเองนะครับ อะไร <laughs> นะครับ เรียนข้าพเจ้า ข้าพเจ้านี่มีแท็บหนึ่งใช่ไหมครับ ข้าพเจ้าเนี่ยครับ ตรงกลางเอาออกซะ ข้าพเจ้าให้เขากรอกนะครับ ข้าพเจ้า เราเดี๋ยวลองดูอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ เราจะได้เห็นภาพนะครับว่าเป็นยังไงได้บ้างนะครับ delete ให้มันขึ้นไปสักนิดหนึ่งนะครับ บางทีจะให้ขี้เหร่ก็ให้ขี้เหร่น้อยลงหน่อยนะครับ เนาะสมมุติว่าเราวางไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาแต่งเนาะนะครับ จากนั้นเราจะบอกว่าเออถ้าจะใช้ฟอร์มนี้เนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยว save ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ตัวนี้ครับ restrict editing เดี๋ยวเรามาเซตค่ามันก่อนนะครับเอาดูตัวนี้ก่อนนะ ดูข้างบนก่อนครับ เดี๋ยวไม่เข้าใจพอเราติ๊กว่า restrict editing แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่าเราจะให้ทำยังไงกับฟอร์มนะครับ เราก็บอกว่ามาหนึ่งมาสองเลย edit ดูตรงนี้นะครับ ติ๊กตรง allow allow ก็คือปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านเฉพาะอะไร ปล่อยผ่านเฉพาะ fill in form ดูนะครับ ปล่อยผ่านเฉพาะ fill in form นะครับ
คือแสดงว่าเขาไม่
นะครับ fill in form นะครับ ติ๊กข้างบนด้วยนะครับ จากนั้นอ๋อทำไมไม่ให้สตาร์ทกุญแจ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 
กดได้กดได้ใช่ไหมครับ
ครับกดได้กดเลยครับทำไมผมถึงไม่ให้อีกแล้วเนี่ยแบลแบลนั่นเนี่ย save ก่อนเฮ้ย
ว่าให้
ทำไมไม่ให้
แล้วเชื่อเรื่องรอแล้วไม่เสร็จ
ไม่ใช่
แล้วแล้วเรื่องนี้จะทำว่า
มันก็ถูกแล้วนะ เดี๋ยวนะ save
เดี๋ยว
แกลเลอรี่ทุกคน fill เออ start start ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้ <laughs> สตาร์ทไม่ได้ทำไมสตาร์ทไม่ได้ อ๋อ design mode หรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
โอเค
เดี๋ยวนะครับ เอาคืนให้หมดก่อนนะ
บอกเลยแอบส่งกัน
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 ผมอาจจะยังไม่ได้กำหนดค่านี่ครับ วันที่ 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 วันที่อาจจะต้องกำหนดเป็นแบบนี้ครับกำหนดวันที่ property ของวันที่ แล้วก็กำหนดวิธีการออกนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ โอเคไป วันที่ที่สองนะครับ property แล้วก็กำหนดรูปแบบวันที่ อันนี้เป็น text อันนี้ shift to date นะครับ property โอเค เดี๋ยวเรียบก่อนปึ๊บแฮ่มาแล้ว <laughs> เออ มันต้องเดาเองด้วยนะบางทีนะ อย่างนี้ครับ เมื่อกี้ที่มันไม่ขึ้นไอ้ yes start and frost ไอ้ protection ตัวเนี้ย เพราะว่าอย่างนี้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปกำหนดรูปแบบของวันที่ รูปแบบของวันที่ก็คือ รูปแบบวันที่เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับเรามาที่ property ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้คือตั้งชื่อ ตัวนี้คือรูปแบบวันที่ รูปแบบวันที่ผมใช้อย่างย่อ คือ 19ทค66เนี้ยครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ยาวไปนะครับ จากนั้นผมก็โอเค แล้วก็ไล่วันที่ทุกวันเลยครับ วันที่ที่เป็นวันที่ทุกวันเลยนะครับ ทีนี้มันให้ start enforcing แล้ว เราก็คลิก start enforcing เลย ดูตัวนี้นิดนึงนะครับ limit format นะครับ ตามนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 edit restrict ตัวนี้ให้ติ๊กนะครับ แล้วเลือกเอา fill in form นะครับ fill in form ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันที่ 3 มันจะขึ้น yes start encoding ตัวนี้ให้ แล้วก็คลิก start พอคลิก start เสร็จปุ๊บ มันจะบอกว่า enter new password คือหมายความว่า ถ้าใครจะเปลี่ยนแปลงฟอร์มนี้เนี่ย ก็ต้องมาใส่ password ซึ่งเราเป็นเจ้าของฟอร์มใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไปเลย password ที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะครับ 1234 นะครับ เออ เอาแค่นี้พอขี้เกียจพิมพ์นะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับโอเคไป เสร็จแล้ว ฟอร์มเป็นแบบนี้นะครับ เราก็บอกว่าชุดวันที่นะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่ เป็นวันที่เราทำให้10วันนะครับ เป็นวันที่10นะครับ เดือนอะไรครับ เดือนกุมภานะครับ ชุดปีเท่าไหร่ ชุดปี6666ไม่ได้ ต้อง67แล้วล่ะนะครับ เรื่อง ขอลากิจไปค่าย <laughs> นะครับ ไปค่ายนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บแล้วอะไรครับ เรียนคณบดี คณะครุศาสตร์เอาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏเลยนะครับ ข้าพเจ้าใครนะครับ ข้าพเจ้าใครนะครับตำแหน่งนะครับ
เอาเดี๋ยวพูดเล่นๆเล่นฝากคน
นะครับ ทีนี้อีป่วยเนี่ยก็มาติ๊กใช่ไหมครับ ขอลากิจใช่ไหมครับแล้วก็บอกลากิจ เนื่องจากป่วย <laughs> ขอลากิจเนื่องจากป่วยนะครับเออ
ลากิจ
เออเอาโอเคโอเคโอเค ไปค่ายก็ได้อะ <laughs> นะครับแถบตัววันที่นะครับ มาติ๊กเลือกเอาวันที่เท่าไหร่นะเราไปค่ายวันที่เท่าไหร่ วันที่10 10 10 10กุมภาถึง10 เท่าไหร่นะ
ถึง12แล้วกัน
12คลิกเวลา3วันเห็นไหมครับ ข้าพเจ้าได้ลาป่วยรอบที่แล้วนะครับ ครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่วันที่20ก็ว่ากันไป แล้วก็กลับมาวันที่21นะครับ เป็นเวลา2วัน ติดต่อได้ข้าพเจ้าได้ที่บ้านเลขที่234นะครับ ถนนเลยเชียงคานตำบลเมือง <laughs> นะครับอเมือง เมืองเลยนะครับ จอเลย โทรมาที่นะครับ งานในหน้าที่ให้อเอกรับผิดชอบนะครับ งานในหน้าที่มอบให้อเอกภูมินะครับ ผู้มอบอ jatuphong นะครับ ผู้รับผิดชอบนะครับอเอกนะครับ ขอแสดงความนับถืออะไรก็ว่ากันไป พูดง่ายๆก็คือพอเราปรับแต่งให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ฟอร์มแบบเนี้ย เวลาที่เราจะให้ใครเขาพิมพ์ฟอร์มมันก็ไม่เปลี่ยนคิดออกไหมฮะฟอร์มไม่เปลี่ยน แต่ละคนเนี่ยทั้งฟอนต์ทั้งฟอร์มทั้งอะไรก็ไม่รู้เลยอุยุอายะนะครับนะฉะนั้นถ้าทำฟอร์มแบบนี้ไปก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ทีนี้ฟอร์มในหน้า ที่ให้ไปนะครับ ให้ไปทำให้เสร็จนะครับ ให้ไปทำให้เสร็จแล้วก็อัปโหลดตรงเนี้ยไว้ แล้วส่ง เดี๋ยวส่งเข้า Classroom ยังไม่ได้สร้างไว้ให้นะครับนะก็ไปส่งเข้าเอาไฟล์เนี้ยแนบส่งเข้าไปนะครับนะไฟล์นี้ส่งแนบเข้าไป อะไรนะฮะไม่เป็นไรจะดูอีกกี่รอบก็ได้ครับมีวิดีโออยู่ <laughs> เนาะให้พวกคุณไปทำแล้วก็มาส่งใน Classroom ครับแนบไฟล์ส่งโอเคไหมครับอ่าอ่า